แก้หรืออะไรบ้างแล้วหรือยัง ทำไมถึงเสนอว่าต้องมีการทำกฎหมายส่วนนี้ให้เป็นเอกรูป เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะให้จัดการและสอดส่องดูแลการนำเข้าส่งออกโบราณวัตถุของเราเองค่ะไม่ใช่วันดีคืนดีอยากจะห่อพระพุทธรูปเดินออกนอกประเทศก็ออกอยากจะขนอะไรวัตถุโบราณออกก็ออกอยากจะเอาทับหลังส่งไปค้าที่ประเทศไหนก็ทำ พอเจออย่างนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือพิพิธภัณฑ์นะคะต้นทางพิพิธภัณฑ์ในปลายทางเนี่ยต้องตรวจสอบเป็นความร่วมมือกัน แล้วก็ถ้าพบว่ามีการลักลอบก็ต้องแจ้งให้ต้นทางทราบแล้วส่งคืนเขามันถึงจะอยู่กันได้ไม่ใช่มาปรากฏวัตถุโบราณของกัมพูชาอยู่ในประเทศเราเต็มไปหมดไม่รู้จะอธิบายเขาว่ายังไงหรือไปประเทศอื่นแล้วก็ไปปรากฏของไทยอยู่ที่นั่นเต็มไปหมดไม่ทราบจะอธิบายได้อย่างไร มันไม่ควรจะเกิดภาพนั้นขึ้น เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์มันจะไม่ได้หมายถึงอนุรักษ์เก็บของเก่าแต่มันหมายถึงการพัฒนาการปรับปรุงการบริหารเพราะมันเป็นแหล่งรายได้ถ้าต้องแปรรูปสิ่งพวกนี้เนี่ย กฎหมายที่เกี่ยวข้องจะมีอะไรบ้าง ถ้าคุณต้องร่วมทุนกับเอกชนคุณต้องใช้กฎหมายอะไรบ้างถามว่าเอกชนต่างด้าวเข้ามาช่วยจัดการพิพิธภัณฑ์ไทยได้ไหม คิดถึงเรื่องนี้ไหมเราไม่มีเงิน เราดึงเขาเข้ามาจัดการเรื่องนี้ได้ไหม สภาพพิพิธภัณฑ์มันจะออกมาดีกว่าไหม อันนี้เป็นประเด็นสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือภาษา เราบอกว่าภาษากลางภาษาราชการที่ใช้ในอาเซียนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็ต้องทำให้ประชาชนเนี่ยอนุรักษ์ภาษาถิ่นหรือภาษาประจำชาติของตัวเอง แล้วก็ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่าง นักศึกษาของแต่ละประเทศนะคะว่าภาษาในอาเซียนทุกภาษามีความสำคัญเท่าเทียมกันในอนาคตถ้าเรามีศาลของประชาคมอาเซียนมันก็ควรจะได้ตีพิมพ์คำพิพากษาออกเป็นทุกภาษาของอาเซียนมากกว่าที่จะให้เป็นภาษาอังกฤษภาษาเดียวแล้วประชาชนส่วนมากเข้าไม่ถึง มันควรจะเป็นความร่วมมือที่ไปในลักษณะนั้นเรื่องภาษากลางอังกฤษนี่ไม่เถียงแต่ว่าเราไม่ควรลืมภาษาของตัวเอง ความหลากหลายทางศาสนาและความเชื่อสำคัญยังไงก็นายมูฮัมเหม็ดที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปไงคะว่าเขานับถือศาสนาอิสลามเขาใช้กฎหมายศาสนา แล้วเราจะรับรองให้เขาได้แค่ไหน ปัญหาที่เกี่ยวกับเสาของอาเซียนทั้งสาม ก็คือปัญหาโรฮิงญา คล้ายๆกับนายมูฮัมเหม็ดนั่นแหละ ท่านสามารถคิดเรื่องนี้ได้เลยโรฮิงญาเห็นชัดมากเสาความมั่นคงแน่นอนสิทธิมนุษยชนเสาเศรษฐกิจแน่นอนท่านจะให้เขามาอยู่เฉยๆในประเทศไทยหรือจะให้เขาเป็นแรงงาน แล้วจะทำให้เป็นแรงงานถูกกฎหมายไหมจะให้มีฝีมือไหม ท่านต้องเป็นคนคิดว่าจะเอายังไง เสาสังคมและวัฒนธรรมเขาออกมาจากพม่าเพราะอะไร อยู่ไม่ได้เพราะอะไร รับไม่ได้กับเรื่องวัฒนธรรมกับความเป็นมุสลิมของโรฮิงญาใช่หรือไม่ แล้วจะดีกว่าไหมถ้าเราสร้างความร่วมมือ หรือความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มันอยู่ร่วมกันได้ระหว่างคนละชาติคนละศาสนาคนละภาษาคนละเผ่าพันธุ์นะคะ เสาเศรษฐกิจของเรามันก็จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงโดยไม่ทิ้งพลเมืองอาเซียนอย่างทุกท่านเอาไว้เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะปิด ในวันนี้นะคะอาจารย์ก็ขอย้ำว่าทั้ง3เสาต้องก้าวไปพร้อมกันและการทำวิจัยในเรื่องนี้ก็จะต้องก้าวไปพร้อมกันเช่นกันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับความตั้งใจและความอดทนในการหิวข้าวของท่านมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสองช่วงทีนี้ก็ เราอาจจะมีเวลาสั้นๆนะครับสำหรับแลกเปลี่ยนไม่ทราบว่ามีท่านไหนจะอยากจะแลกเปลี่ยนกับที่ประชุมในที่นี้ไหมครับ ครับงั้น มีคำถามนะครับ ถามท่านวิทยากรนะครับคิดว่ากรณีเด็กเยาวชนไทย ซึ่งเป็นความหวังและมันสมองของชาติเนี่ยนะครับควรเตรียมตัวอะไรเพื่อการมีส่วนร่วมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ และการเข้าสู่อาเซียนเนี่ยนะครับเรื่องแรงงานเนี่ยนะครับ พร้อมทั้งบุคลิกภาพและมีคุณธรรมทางวิชาการแต่ละวิชาชีพควรเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้ครับอาจจะตอบสั้นๆนะครับตอบสั้นๆ
เดี๋ยวขออ่านคำถามนิดนึงนะครับ <laughs> คำถามจากท่านหน่อยครับ ครับ คิดว่ากรณีเด็กเยาวชนไทยซึ่งเป็น ความหวังและ ออกมันสมองควรเตรียมตัวเพื่อการมีส่วนร่วม สู่ประชาคมอาเซียนและเข้าสู่ตลาดแรงงานอาเซียนให้พร้อมบุคลิกภาพมีคุณธรรม วิชาการแห่งการแต่ละวิชาชีพอาชีพอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วก็คือการเตรียมบุคลากรในทุกๆด้าน รวมทั้งเยาวชนของเราด้วย แต่ถามว่าเยาวชนคิดว่าเยาวชนคุณสมบัติอย่างไรคือคุณสมบัติของเยาวชนที่สังคมต้องการและตลาดต้องการ แน่นอนคุณธรรมความดีอดทนในการทำงานมีความรู้จริงในการทำงาน รู้ถูกต้องรู้จริง สิ่งที่ประสบมาโดยตัวเองก็คือ ความอดทนในการทำงานความ มุ่งมั่นที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จ และสิ่งหนึ่งก็คือที่เป็นปัญหาก็คือ สำเร็จต้องเป็นสำเร็จในลักษณะที่ โดย ถูกต้องโดยมีคุณธรรมไม่ใช่สำเร็จเพราะ เป็นลักษณะที่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วเพื่อให้มันสำเร็จขึ้นมา ผมคิดว่าก็คือคุณสมบัติในคุณภาพของมนุษย์ทุกๆคนนะครับเพียงแต่ว่าตลาดอาเซียนอาจจะต้องเข้าใจในบริบทของอีกประเทศหนึ่งให้มากขึ้นว่าเป็นอย่างไร อีกอันหนึ่งที่คนกลัวคือภาษา ผมคิดว่าภาษาของเด็กเราก็ไม่ขี้ริ้วนะครับ ปรากฏว่าผมกำลังคิดว่าคนกลัวภาษาแต่ผมกำลังมองอีกมุมหนึ่งการที่กลัวภาษามันจะทำให้เกิดวิชาชีพอีกวิชาชีพหนึ่งขึ้นมาคือวิชาชีพของล่าม คนแปลเอกสารถามว่าจะแปลเอกสารงานวิจัยของไทยแปลคำพิพากษาของไทยคำพิพากษาของณวันหนึ่งถ้ามีศาลของ อาเซียนขึ้นมาเนี่ย คนที่จะต้องแปลได้จะต้องผ่านการฝึกอบรมผ่านการเรียนรู้และเข้าใจในภาษานั้นๆเพราะฉะนั้นจะบอกว่าโอ้พม่าพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าไทยก็อาจจะจริงในระดับหนึ่งแต่ถามว่าจะบอกว่าเขียนคนไทยเขียนจดหมายราชการยังไม่เป็นเลยผมก็ถามว่า ลองไปเรียกคนเวียดนามตามท้องถนนหรือที่ไหนๆมาก็ตามจะเขียนจดหมายราชการผมว่าก็เป็นไปได้ยากนะครับ เพียงแต่ว่าจะทำอย่างไรมันต้องมีการฝึกฝนแล้วก็ มีทักษะในเรื่องนั้นๆไม่ว่าจะเป็นล่ามเป็นคนแปลเอกสาร อื่นๆซึ่งผมคิดว่าถ้าจะตอบคำถามตรงนี้ก็คือคุณสมบัติอันพึงประสงค์ของมนุษย์ทุกคนนะครับที่เราจะอันนี้ได้แต่เด็กเด็กอาจจะต้องอันนี้หน่อยหนึ่งคือเรื่องความรับผิดชอบในสังคมซึ่งนอกจากสังคมแล้วอาจจะต้องเป็นสังคมภายในและอาจจะเป็นสังคมในทางระหว่างประเทศ ครับ
ครับไม่ทราบมีท่านอื่นอีกไหมครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาตเรียนเชิญศาสตราจารย์คนึง ลือชัยครับมอบของที่ระลึก เพื่อเป็นการขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านครับขอเรียนเชิญครับ ครับคณะนิติศาสตร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมในครั้งนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยและคณะนิติศาสตร์หวังว่าจะได้มีโอกาสจัดหัวข้ออย่างนี้เพื่อนำเสนอสู่สังคมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ